มันเป็นเช้าของอีกมื้อหนึ่งที่อากาศโอ้ย เย็นสบายลมพัดนะครับ ออกมานั่งเบิ่ง ผลผลิต อยู่นาน้อยนะครับ เพราะว่าสิเป็นบัวก็ดี ผักกระแยงก็ดี ผักขั้นจอง ผักอีฮีน ผือ มีหมดนะครับ สายลมเย็นๆ พัดผ่านมายามมื้อเช้าเนาะ แล้วเราก็เดินไปวันหันวันนี้แน่ ซึ่งหมายถึงว่ามันได้ก้าวขา มันได้ออกกำลังขาครับ ด้านออกคือออกกำลังกายนี่ก็ได้ละนะครับ ด้านอารมณ์ความรู้สึกนี่ก็ได้เต็มๆ เพราะว่าเราจัดพื้นที่ไว้สำหรับ เป็นการออกกำลังและเป็นการพักผ่อน แล้วก็ลง พวกพืชที่กินได้แน่ สวยงามแน่นะครับ เพื่อให้ได้รองรับ อารมณ์ความรู้สึก หลายๆแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินนะ ซึ่งบ่ทันแล้วดีแล้วนะครับ มีแผนที่สิเฮ็ดเชื่อมโยงไปถึง สาบัวนะครับ ที่เห็นตรงนี้คือผักอีตูนะครับ ผักอีตูแล้วก็มีอีหลอก อีหลอกก็บ่ทันได้กินดอก เพิ่ง เอามาปลูกนะครับ แล้วก็ดอกกระเจียว ออกดอกแล้ว เฒ่าแล้วนะครับ ดอกกระเจียว แล้วก็มี กะเพราขาว แล้วก็มีต้นแคเนาะ แคนี่แคแดงแคขาวแล้วเอา ช่วงนี้บ่ออกดอก อันนี้กะเพรา เขามีแผนที่สิเฮ็ด เชื่อมโยงมาถึง สาบัววันนี้ครับ ที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีกายนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันออกดอกหลายดอกบัวนะครับ มีทั้งบัวแดงแล้วก็บัวสีม่วงนะครับ บัวสีม่วงนี่คือใบขาวๆครับ ตรงนี้เราจะเฮ็ดเป็นฮ้าน ดื่มกินต่อจากสาบัวนี่ลงไปหั่นนะครับ ตั้งพักผ่อนยามมื้อแลง ถ้า ถึงฤดูน้ำหลากให้น้ำสาบัวนี้น้ำก็สิเต็มนะครับ เราสามารถมานั่งเล่นแล้วก็เบิ่งปูเบิ่งปลา เก็บผักบุ้งได้พร้อมนะครับ อันนั้นก็ถ่ายย้อนหลังไปเนาะ อาจสิรกจักหน่อยเพราะว่ามันบ่ทันแล้วนะครับ ถัดมาอีกจักหน่อยนะครับ มันก็จะเป็น เอาตรงนี้ให้เบิ่งก่อน นี่กระท่อมแสงดาว คือหลังนี้นะครับ แล้วก็กระท่อมพักผ่อนหลังเก่าที่เคยเฮ็ดไว้ ในความคิดว่าสิรีโนเวทนะครับ รีโนเวทให้เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของคนที่มาชมสวนชมธรรมชาติ มากินอากาศบริสุทธิ์ปานนี้ ก็พยายามเฮ็ดละครับ เท่าที่ความคิดสติปัญญายังมีอยู่นะครับ บ่มีหยังอยู่ในโลกนี้ที่เฮาสิไปยึดติดนะครับ แต่ว่าในช่วงที่เฮามีชีวิตอยู่ แน่นอนว่าเฮาก็ต้องบริโภคอย่างชาญฉลาด ว่าอันใดมันสิเฮ็ดให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ บ่ว่าสิเป็นด้านสุขภาพจิต สุขภาพกาย เฮาก็สร้าง เฮาก็พัฒนาได้นะครับ โดยบ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายนะครับ สิ่งใดที่คนบ่ต้องการนะครับ มันก็เปลี่ยนมือมาเป็นของเฮานะครับ แล้วก็ได้ในราคาที่ถูก เพราะว่าเขาบ่ต้องการ เฮาต้องการ มันก็เท่ากับว่าเฮานี่ได้ของมีค่านะครับ ของมีค่ามาอยู่ในมือ วนมาทางนี้จักหน่อย มันหยังแล้วเนาะ นี่เป็นทางเดินเนาะ เป็นเทรลทางเดินนะครับ ขึ้นมา อันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน แต่บ่ทันเรียบร้อยดีนะครับ ช่างเขามาเฮ็ดก็หมายความว่า เป็นสะพานข้ามฮั้วครับ เดินลงไปเพื่อที่สิไปที่กระท่อมแสงดาวนะครับ อันนี้บ่ทันเรียบร้อยดี แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือกระท่อมเฮาครับ มีกังหันลมพร้อม ติ๊ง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 นะครับ พัดไปพัดมาก็โอเคเนาะครับ ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บางคนก็อาจสิมานั่งกินกาแฟยามเช้ายามแลงครับ ก็บ่เป็นหยัง บ่มีค่าบริการหยังนะครับ ก็แต่ว่าหามาสู่กัน ได้อยู่ได้กินนำกันก็โอเคเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบไปเท่านี้ก่อน คลิปกระท่อมแสงดาว ทุ่งนาพร้าวด้วยบรรยากาศและอากาศที่บริสุทธิ์ พืชพันธุ์ที่ปราศจากสารพิษ สวัสดีครับ